They're horrible things.
ดูสินาตาลีเจออะไร
<laughs>
It's an ugly starfish.
โอ้สวยมากเลย ทุกคนมาดูเร็ว
Mom, look. Look, Mom. Ah! Hey, Mom, look.
สวยมากเลย
Me. Mom, look. Mom, look at me.
โอ้สวยมากเลยค่ะ เอาว่ายน้ำสิลูก วันนี้อากาศน่าจะ 20 องศา อากาศดีมาก ๆ เลยค่ะ
Hey, why take it? Where's the starfish? There's a starfish. Oh, there's a
พรุ่งนี้อากาศดีอีกหนึ่งวัน
Looks like an octopus a little bit.
เดือนหน้าก็จะหน้าร้อนแล้วค่ะ
Hey, Mom, can you take a video of me? Look, look.
เอาเนาะพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวจะทำวิดีโอใหม่มาให้ชมนะคะ บาย